โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาวางแผนล่วงหน้าสำหรับการอัปเดต สองจุดศูนย์ ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้กันนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนรู้ข้อมูลตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนในระยะยาว และก็ป้องกันการเล่นที่ผิดพลาดนะฮะทำให้เราไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังได้นะครับผม เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้จะมีอะไรบ้าง เรามารับชมกันเลยแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆ อย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน สามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop และตอนนี้นะครับ Richman Shop มีกิจกรรมฉลองเปิดตัวบริการเติมเกม Tower of Fantasy แจกจัดหนักรางวัลใหญ่ได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เทเนียม ใครที่อยากได้เทเนียมไปเปิดกาชาในเกมฟรีๆ สามารถไปอ่านรายละเอียดและร่วมเล่นกิจกรรมได้ที่หน้าแฟนเพจ Richman Shop เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะ มาเริ่มที่ข้อแรกกันนะครับ ในแผนที่ทะเลทรายและเมืองมิเลเรียเนี่ยมันจะมีเครื่องกาชาปองที่เราสามารถนำเหรียญหรือว่าคูปองที่ได้จากการเปิดหีบในแผนที่ทะเลทรายนะครับมาสุ่มกาชาปองได้นะ ซึ่งเหรียญหรือว่าคูปองพวกนี้เนี่ยเราจะได้โดยการใช้ชิปไทสีฟ้าและก็สีม่วงในการเปิดหีบเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องดองชิปไทสีฟ้าและสีม่วงเอาไว้นะครับ นอกจากว่าเราจะเอาไปทำ quest รายสัปดาห์นะครับที่เขาให้เปิดหีบ ยี่สิบ หีบเนาะ พอทำอันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอะไรจำเป็นต้องทำอีกเนี่ยเราก็ให้ดองไว้เยอะๆเลยนะครับผม ส่วนชิปไทสีทองเนี่ยเราไม่ต้องดองนะครับผมเอาไปเปิดกล่องในบอสโลกได้เลยเนาะ เพราะแผนที่ทะเลทรายเนี่ยจะใช้ชิปทองในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะใช้แยกกันนะ เพราะฉะนั้นชิปทองเนี่ยเราใช้ได้เต็มที่เลยนะครับในส่วนของกาชาปองเนี่ยของที่เราจะสุ่มได้มันดีมากๆเลยนะฮะ มีทั้งแมทริกสีส้ม มีทั้งลูกแก้วกาชา และก็ของอัปเกรดตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งถ้าเราดองชิปไว้เนี่ยพอแผนที่ทะเลทรายมาใช่ไหม แล้วก็เอาชิปไทสีฟ้าและสีม่วงเนี่ยไปโถมเปิดหีบมาทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็เอาเหรียญเนี่ยมาเหมาหมดตู้ได้เลยนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการเก็บใหม่เนาะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ดองไว้เลยเนี่ยแล้วต้องมานั่งเก็บใหม่กว่าจะได้หมดตู้เนี่ยคงใช้เวลานานมากๆเลยใช่ไหมครับ มันทำให้เราเสียเวลาในการอัปเกรดตัวละครด้วยเนาะ แล้วก็จะทำให้เราไปช้ากว่าคนอื่นๆเขาด้วยนะฮะ ซึ่งรูปแบบของตู้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆตู้แฟชั่นชุดว่ายน้ำของเซิร์ฟเรานะ แต่ตู้นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเหมาหมดตู้แล้วนะครับ มันก็จะมีตู้ใหม่มาให้สุ่มอีกนะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะต่างกันไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับผม อย่างรูปแรกนะฮะจะสังเกตว่าของรางวัลเนี่ยจะมีเมทริกของซาเมียด้วยนะ ครบทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีอีกตู้อยู่ทางขวามือ ซึ่งมันถูกล็อกไว้อยู่เนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเหมาตู้แรกหมดไปแล้วเนี่ย ตู้ที่สองมันก็จะเพิ่มมาให้เราสุ่มนะครับ ของรางวัลมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย แล้วตู้แรกก็จะถูกดันไปไว้ทางซ้ายมือนะครับผม ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ตู้เนาะ ในตัวอย่างมีสองตู้แต่ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มมาอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะว่าของรางวัลในเซิร์ฟ global ของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบของเซิร์ฟจีนหรือเปล่านะครับ ของรางวัลในรูปเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ค่อยรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะมาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับให้เราเก็บไอเทมที่ชื่อว่า Data Repeater ไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้มาเนี่ยอย่าเพิ่งรีบใช้นะเดี๋ยวผมจะมีรูปขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับหน้าตาน้องก็จะเป็นคล้ายๆกับเข็มทิศนะครับซึ่งเราจะได้อันนี้เนี่ยจาก quest รายสัปดาห์นะน่าจะได้ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งอันแค่นั้นเองมั้งหายากพอสมควรเลยนะซึ่งไอเทมนี้เนี่ยมันก็จะเอาไว้สุ่มค่าสถานะหรือว่า status ของอุปกรณ์ของเรานะครับเวลาที่เราได้อุปกรณ์ส้มมาเนี่ยแล้วมันมี status ที่เราไม่ชอบนะครับเราก็ไปสุ่มใหม่ได้นะซึ่งรูปแบบการสุ่มมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็รออัปเดตเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งเนาะให้รู้ไว้แค่ว่าถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยจำไว้เลยนะครับว่าให้เก็บไว้อ่าอย่าเพิ่งรีบใช้นะไม่งั้นเนี่ยมานั่งเสียดายทีหลังแน่นอนนะครับผมต่อมาข้อที่สามนะครับให้เรารีบเคลียร์ Artificial Island เนี่ยให้หมดให้เร็วที่สุดเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกาะใหม่นะที่เพิ่มเข้ามาซึ่งไม่รู้ว่าแปลไทยเขาจะแปลว่าเกาะเทียมตรงตัวเลยหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นเกาะอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเกาะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะวิธีเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างเกาะหรือสร้างอะไรสักอย่างนะครับคือตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าในร้านค้าของเกาะนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเอาวัตถุดิบที่ได้จากเกาะนี้เนี่ยไปแลกเป็นของในร้านค้าได้ด้วยซึ่งก็แนะนำว่าให้เราซื้อ Red Matrix ไว้นะครับไอเทมที่ชื่อว่า Red Matrix นะมันจะซื้อได้แค่ประมาณสามอันในทุกๆเดือนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้รีบเคลียร์เกาะให้มันเสร็จนะครับรีบสำรวจให้ครบตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็มาซื้ออันนี้เก็บไว้เนาะแล้วทีนี้เกาะนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะมีระบบอันนึงด้วยนะที่เราสามารถสร้าง Matrix ระดับ เอส เอส อาร์ ได้เองด้วยนะครับโดยการเอาวัตถุดิบที่เราฟาร์มได้จากเกาะนะครับเอามาสร้างเป็น Matrix เนาะอันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยรอให้ระบบมันเข้ามาก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมต่อมาข้อที่สี่นะครับให้เราฟาร์ม relic ระดับ เอส เอส อาร์ ที่ชื่อว่ารอยแยกเวลาและสถานที่นะครับเก็บไว้ด้วยก็คืออันนี้เนาะอันนี้แนะนำว่าให้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ทำไว้สามดาวนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือโล่ออมเนียมนะครับผมอันนี้เลยอันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ฟาร์มไปจนกว่ามันจะถึงห้าดาวนะครับคือถ้าได้ห้าดาวเนี่ยจะดีมากๆเลยนะซึ่งทั้งสองอันเนี่ยมันจะเป็น relic ที่ดีมากๆในช่วงท้ายเกมนะครับมันจะช่วย boost damage ให้เราได้เยอะมากๆนะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปสู้ในโหมดอะไรสักอย่างเนาะในอนาคตโดยทั้งสองอันนี้เนี่ยเราก็หาได้โดยการเอาแต้มไปแลกในร้านค้าทีมเนี่ยจะมีเศษของรอยแยกกาลเวลาให้แลกอยู่นะครับผมและก็สุดท้ายข้อที่ห้านะครับอันนี้ผมได้พูดไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องการตุนคะแนนสนับสนุนนะครับในร้านค้าสนับสนุนในอนาคตเนี่ยมันจะมีของเข้ามาใหม่ให้เราแลกนะฮะซึ่งเราจำเป็นต้องแลกเอาไว้ด้วยนะเพราะมันจะเอาไว้ไปแลกอุปกรณ์สวมใส่ช่องใหม่อีกทีนึงนะครับนั่นก็คือช่องนี้นะครับผมที่เป็นคล้ายๆรูปแว่นตาเนาะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นคล้ายๆเครื่องประดับตรงนี้นะสองช่องนี้เนี่ยเราจะหาแต้มไปแลกได้ช่วงที่มีแผนที่ทะเลทรายเข้ามานะครับซึ่งในร้านค้าสนับสนุนเนี่ยมันก็จะมีคริสตัลหกเหลี่ยมนะครับที่เราเอาแต้มสนับสนุนไปแลกได้ด้วยเนาะซึ่งคริสตัลหกเหลี่ยมตรงนี้นี่แหละนะครับผมที่เราจะต้องเอาไปแลกอุปกรณ์เมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นส่วนของ ไวเซอร์แล้วก็อาร์คคอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าให้รีบตุนแต้มสนับสนุนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับตุนไว้เยอะๆเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเก็บแต้มสนับสนุนได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มต่อวันเท่านั้นนะครับอาจจำไว้เลยนะมันตันแค่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเท่านั้นมันมีจำกัดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปรอตุนที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่มีทางหาทันอยู่แล้วนะครับผมกว่าเราจะแลกได้ครบเนี่ยคนที่ตุนไว้เขาน่าจะไปกันไกลแล้วนะฮะแต่ถ้าเราตุนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเราจะสบายแน่นอนนะครับเราอาจจะได้อุปกรณ์สวมใส่อันใหม่นะครับตั้งแต่วันแรกๆเลยก็ได้นะครับผมส่วนวิธีการหาแต้มสนับสนุนเนี่ยผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้คลิปนี้ก็จะมาทวนให้ฟังสั้นๆแล้วกันจะไม่ได้ลงลึกอะไรนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้พลังงานตรงนี้หมดแล้วนะครับย้ำว่าหมดแล้วเนาะหรือว่าให้มันต่ำกว่า สามสิบ แต้มนะให้เรามาที่บททดสอบห้วงมิตินะครับผมแล้วก็มาเล่นที่ระดับความยากหนึ่งนะครับเวลาที่เราเล่นผ่านเนี่ยเราจะได้แต้มสนับสนุนมาหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจบเร็วที่สุดแล้วนะครับเล่นไม่ถึงสองนาทีอ่ะก็จบหนึ่งตาแล้วนะฮะแต่ว่าโหมดอื่นก็เล่นได้นะอย่างในปะทะสุดเขตแดนอะไรพวกนี้เนี่ยเล่นจบตาหนึ่งเนี่ยมันก็แบบได้สามร้อยกว่าแต้มนู่นแหละมั้งแต่ว่ามันใช้เวลานานเกินไปนะครับผมก็เลยแนะนำว่าอ่าถ้าเราอยากทำเวลาไม่อยากเสียเวลาเนาะก็มาบททดสอบห้วงมิตินะครับเพราะตาหนึ่งใช้เวลาแบบไม่ถึงห้านาทีบางทีสองนาทีสามนาทีก็จบแล้วนะครับต่อหนึ่งรอบนะก็แนะนำว่ามาเคลียร์ให้มันตันทุกวันด้วยนะครับวันละ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะโอเคครับผมทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้าข้อที่เราต้องเตรียมตัวไว้เนาะก่อนที่อัปเดต patch สองจุดศูนย์ จะเข้ามานะครับผมถ้าเกิดว่าเราเริ่มตุนไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับเริ่มเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยพอมันอัปเดตเข้ามารับรองว่าทุกคนจะสบายแน่นอนเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังนะครับว่าเออทำไมไม่เริ่มเก็บไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับโอเคผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับถ้าทุกคนชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ